ด้วยนะอยู่อยู่ตรงนี้
อ่ะไม่ก็ถาม
อยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ
ถามอ่ะถามในเรื่องถามในเรื่องเลย
อืม
ตอนนี้มันเกิดประเด็นที่ว่าเราเป็น
ดาราเวลารับงานเรื่องกระแสบอสมันมาเยอะเอาเราอยู่ในวงการมานานเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มันเคยมีอะไรแบบ
เราเคยมาอะไรแบบนี้เอ๊ะเอ๊ะ
พาดผ่านมาแบบนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
มีการชักชวน
ธุรกิจแนว
เออ
ติดต่อชักชวน
นี้
ติดต่อ
ในเชิงไม่ต้องไม่ต้องเจ้านี้แต่เดี๋ยวอะไรทั่วๆ
เอาเจ้าเจ้า
อ๋อ
ไปอย่างเงี้ย
อื่นๆเนี่ย
มันก็มีอยู่มีอยู่แล้วฮะ
อืม
เราอยู่มานานมากมันก็มันก็มีธุรกิจหลายแบบติดต่อให้เรามามาร่วมทำงานหรือเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้ววิธีการเลือกวิธีการตรวจสอบยังไงอ่ะ
แล้ว เออกรองงานยังไง
ก็ก็ต้องคุยกันนะฮะเราก็ต้องเราก็ต้องตรวจสอบคืออย่างแบรนด์อย่างอย่างเช่นผมเป็นพรีเซนเตอร์ของ แม็กยีน ใช่ไหมมันเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานมันแล้วมัน มันเข้าใจง่ายอ่ะ
อ่า
แล้วก็อย่าง ผมอาจจะโชคดีตรงที่ว่า หลายๆแบรนด์ที่ผมได้ร่วมทำงานด้วยซะซะส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาเข้าใจ character ผม แล้วก็เราก็เลยแบบตอนร่วมงานกันมันก็จะมีความแบบธรรมชาติของมันอยู่อะไรเงี้ย
คือการทำงานเนี่ยเลือกแค่เพราะเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวไม่ไปลงลึกเรื่องการบริหารหรืออะไรเกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆที่เวลามาชวนเลยใช่ไหม
อืมมันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่เราไง
อืม
คือเอาเอาแบบแบบตรงไปตรงมาคือแบบ หน้าที่ผมคือนักแสดง
อ่า
แล้วผมโดนปลูกฝังอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าหน้าที่แรกของเราอ่ะ คือนักแสดงก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมันรองลงมาหมดเลย
อืม
so อาชีพหลักของผมคือยังไงก็คือนักแสดง
อืม
คืออยู่ดีๆผมไปเปลี่ยนไปมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แล้วผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องแบบ
อืม การ
บริหาร
จะมาแบบเข้ามามันไม่ใช่หน้าที่ผมเลยอ่ะเอาจริงๆแล้วผมก็ทำโรงแรมก็
บริหาร อ่า
อ่าอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์อาจจะเป็นทางผมหน่อยผมทำโรงแรมหรือผมทำ production house มันก็เป็นสิ่งที่เป็นความรู้ผม ถ้าอยู่ดีๆให้ไปแบบไป ไปแบบ บริหาร
หรือว่าทำธุรกิจขายตรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีมั้ย
อะไรที่มัน โหขายตรงยิ่งยิ่งไม่ใช่ทางผม
อ่า
คือแบบอึดอัดด้วยซ้ำไป แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเป็นคนที่พอโอเคเรื่อง เลขอะแบบตอนเด็กเก่งคณิตศาสตร์อยู่ก็เลยแบบทุกครั้งที่ทุกคนต้องเคยแบบมีแบบใครอยู่รอบตัวที่มาทำไอ้ธุรกิจแนวนี้ใช่ไหม
อ่า
ผมมองแล้วผมไม่เคยเข้าใจตัวเลขมันเลย
อ่า
ผมดีดออกมายังไงมันก็ จะรวยยังไงวะ
เออ
เอ่อ
คือมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นผมว่าอะไรอย่างนั้นมัน ต้องดูดีๆครับดูดีๆแต่ผมผมผมแค่ไม่เชื่อในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอ ทางลัดอะ
เรื่องขายฝันเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ทางมันไม่มีทางลัดหรอกจริงๆอะโอเคมันอาจจะมีโชคดีมันอาจจะมีฟลุกได้แบบ แบบคนชนะลอตเตอรี่ชนะ
อ่าถูกหัวถูก
ถูกหวยอะไรว่ากันไปมันก็ เป็นเรื่องปกติแต่ว่า percentage อ่ะอันนี้ผมกลับมาเรื่องสิ่งที่ผมมองแบบผมมองในแง่ logic ใช่ไหมถ้ามองเป็นในแง่คณิตศาสตร์เนี่ยคือ คนเราทุกคนมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้มันไม่งั้นก็แม่งรวยกันหมดทุกคนในโลกสิ
แสดงว่าความน่าจะเป็นมันยากถ้าเวลาดูดูลึกๆจริง
ใช่คือคือผมก็กลับมาเนี่ยผมโดนปลูกฝังมาตลอดว่ามันไม่มี shortcut
ๆอ่า
เราต้องทำงานเราต้อง create value ไม่ว่ามันจะเป็นแบบในตัวเราเองหรืออ่ะสมมติเราทำสินค้ามันก็ต้อง create value ตรงนั้น แล้วมันก็ต้อง prove ว่ามันมี value จริงๆคือไอ้อย่างอย่างผมผมอยู่ในวงการมานานเนี่ยยอมรับว่ายิ่งในยุคสมัยนี้ที่มัน มันเราอยู่ในโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีแบบพวก influ มีพวกอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เกิดความฉาบฉวยด้วยทุกอย่างมันเร็วขึ้นใช่ไหมเราเสพทุกอย่างเร็วขึ้น มันก็รวมถึงการขายของอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมผมผมอะมาจากอีก gen หนึ่งผมมาจาก gen ที่มันโดนปลูกฝังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าแบบมึงต้องเก่งก่อน แล้วมึงก็มี value ก็เลยแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ มีเด็ก รุ่นใหม่หลายๆคนก็มา มาถามผมว่าแบบ จะทำงานอย่างพี่ทำยังไง มีทางลัดยังไงบ้างอะไรเงี้ยพอเราบอกว่าแบบ เฮ้ยโทษทีน้องมันไม่มีทางลัดว่ะมันมีแค่แบบ คุณ <laughs> คุณต้องแบบ แบบใส่เวลากับมันแล้ว แบบ มันมันไม่มีจริงๆอะไรเงี้ยพอผมบอกมันไม่มี ส่วนใหญ่ก็หูดับกันหมดทุกคนน่ะ
ก็คือถามครั้งเดียว
<laughs> ก็นั่นแหละมันมันแบบ วิธีมุมมองของผมในการทำงานมันไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่นะมันแบบมันก็คือแค่แบบคุณต้องแบบใช้เวลากับมัน
อืม
แล้วก็สร้าง value ในตัวคุณเองอะไรเงี้ย
อืมมันเสี่ยงไหมถ้าเราตัดสินใจรับแล้วต้องเอาชื่อเสียงที่เราสร้างสมมานานเพื่อ
ไปใช้
ไปแลกกับเงินจำนวนหนึ่งมันอาจจะเยอะกว่าปกติ
<sighs> ก็ก็ก็เข้าใจความโลภอะเนาะ
อืมอืมอืม
มันก็มันก็เรื่องมันก็ธรรมชาติมนุษย์อะฮะ
อืม
แต่ว่า ถ้าเอาตรงนั้นมาเสี่ยงกับสิ่งที่ผมทำมา ยี่สิบ กว่าปีก็ ไม่เอาดีกว่า
จริงๆพี่จริงๆพี่อนันดามีประสบการณ์ไหมว่าเขาอยากได้ตัวเราไปร่วมงานทั้งที่ให้ค่าตัวมากกว่าปกติ
no thank you
มันสู้ค่าตัว
อืม มันมีอยู่แล้วแต่แต่ผมไม่ถนัดไง
อืม
ผมไม่ผมไม่ใช่เซลแมนอะ
อ่าอ่า
คือแบบ เอาเชื่อไหมแบบทุกวันเนี้ย แบบอยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีเนี้ยแค่ขายหนังเนี่ยแค่ให้พูดกับกล้องนี่ผมยังแบบไม่รู้จะทำยังไงตัวเกร็งแบบเหงื่อแตกแบบ
แต่เราก็พูดได้ตลอดนะ
คือแบบ ก็ก็พูดได้ก็อาจจะเป็นชั่วโมงบินแต่ว่าแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมทำถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือคือผมขายของแบบ
งั้นก็แสดงว่ามันก็คือ
ไม่ได้
อย่างนั้นไม่ไม่ไม่
ไม่ถนัด
อ่า
ถนัดอ่ะ
แต่แสดงว่ามีติดต่อมาบ้างที่จะให้ค่าตัว top up แบบนั้นแล้วแบบค่า
ผมว่าคนในวงการนี้มัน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 มีอยู่แล้วอะฮะ ผมอาจจะไม่ได้แบบ คงคงไม่ได้เยอะเท่าบางคนอะไรเงี้ยก็บุคลิกผมด้วยผมว่าหลายคนเขาก็มองเห็นอยู่ว่าอนันดาอาจจะไม่เหมาะกับการการ
เราเป็นคนอย่างนี้
ไม่เหมาะกันขาย
ไปขาย เออ คือผม ผมไม่มี skill นั้นเอาจริงๆนะผมไม่ขึ้นเวทีแบบเฮ้ยมา
ปลุกอะไรปลุกปลุกปลุกใจอย่างนี้ได้ไหม
ชวนชวนชวนใครมาไม่น่าจะมาอย่างนี้ใช่ไหม
เขาไม่น่าจะเชื่อผม
life coach จะมาเป็น life coach ได้ไหม
อะไรฮะ
ถ้าจะต้องไปปลุกระดมเป็น life coach หมายถึงว่า
โอ้อย่าเลยอย่าเลยเราเราเราผมผมไม่อยากจะไปสอนใครเรื่อง life coach หรอกคือ อยากมาถามผมเรื่องทำหนังไหม
อ่า
อ่ากำกับหนังการแสดงโอเคผมช่วยคุณได้ แต่ว่าถ้าแบบ แบบ life coach วิธีแบบ ใช้ชีวิตที่มันมีคุณค่าที่สุดแบบอันนี้คือแบบ ยังไม่ ยังไม่มีประสบการณ์พอที่จะไปแบบ แบบเอาชีวิตของตัวเองไปแบบไปเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่น
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปเมื่อกี้ถามว่าเป็นเป็นพรีเซนเตอร์นอกจากดูว่าแบรนด์นี้อยู่มานานแล้วเรามีอะไรในการตัดสินใจอีกต้องมีเอกสารจากทางรัฐยังไงบ้างเพราะตอนนี้หลายคนรู้สึกว่าถ้าดาราจะรับงานเป็นพรีเซนเตอร์จะต้องตรวจสอบอะไรบ้างถึงจะ
ไม่ก็ก็สัญญาถ้าสัญญาจ้างปกติพวกพวกพรีเซนเตอร์โดยเฉพาะถ้าสมมติว่ามันเป็นบริษัทใหญ่เนี่ยมันมีมันมีฝ่ายกฎหมายอยู่ในบริษัทนั้นๆอยู่แล้วใช่ไหมสัญญาไม่ได้มาแบบ
อืม
สัญญาสั้นอ่ะน่ากลัว
อ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่พวกสัญญาพวกนี้มาเป็นปึกแบบเราก็ต้องมีทนายของของเราดูอย่างดีแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาก็มีทนาย
ต้องกี่ อ่ะ
ฝั่งฝั่งทางสินค้าด้วยอะไรเงี้ยทางบริษัทด้วยที่เขาจะต้องแบบตรวจสอบสัญญาให้ให้ให้ละเอียดนะฮะ
อืม
ก็ ของผมคือสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันต้องเคลียร์กับผมเนี่ย คือ scope งาน scope งานคืออะไร แต่ในนั้นนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อแต่ละข้อที่มันเป็นแบบ
ยิบย่อย
แบบแบบเรื่องกฎหมายว่าแบบ อะไรที่เราทำได้หรือเราทำไม่ได้ ก็ ต้องมีต้องมันตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ
อืมมันมีแบบว่าส่งมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่สำหรับตัวเราเราแก้กลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นเรื่องปกติครับการแก้ไปแก้มาคือเราก็ต้องเราก็ต้อง protect แบบ เอ่อฝั่งตัวเราด้วยครับมันเป็นเรื่องปกติมาก อืม
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่นันดา
อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเอ่อมีสัมภาษณ์
ยังสั่งไม่เสร็จเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งมามามาอ่ะ อ่ะ
เรียกว่าเวลาการรับงานเราต้องให้ทางทนายช่วยตรวจสอบเอกสารทุกอย่าง
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน ก็อย่างว่าเราก็ต้องปกป้องตัวเองอ่ะมันมัน อันนี้ basic ใครไม่ทำอ่ะผมรู้สึกว่าใครที่อยู่ในอาชีพผมไม่ทำอ่ะคือแบบคุณคุณไม่ได้เป็น professional อ่ะ
แต่ของอนันดาคือรับอะไรก็คือเหมือนต้องใช้จริงทุกอย่างในชีวิตประจำวัน
ไม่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 เสมอไปฮะไม่เสมอไปคือบางทีเขาอาจจะมาพูดถึง เขาอยากเอาไลฟ์สไตล์ของเรามา represent
อืมอืมอืม
ความรู้สึกของแบรนด์ ใช่ไหมฮะนั่นก็อย่างหนึ่งอ่ะถ้าอย่างยีนน่ะแน่นอนผมผมมีโอ้โหผมมียีนเต็มบ้านแบบจะเปิดร้านแม็กได้อยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้แต่บาง
ได้เลย
บางอย่างมันเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์มากกว่าแต่อย่างอ่ะ ถ้าอย่างอันที่เห็นผมอยู่ด้วยแบบนานๆหรืออะไรเงี้ยพวกพวกส่วนใหญ่พวกนั้นน่ะคือ product ที่ผมผมใช้จริง
อ่าแสดงว่าการที่เราเป็นพรีเซนเตอร์มันมีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค
แน่นอน
คิดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เยอะไหมครับกับผู้บริโภคตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้โห มันแล้วแต่ธุรกิจป่ะ
อืมอืม
คือคือ ไม่มันมันมันอันนี้ผมผมไม่ได้แบบไม่ได้แบบ
มันขึ้นอยู่กับความชอบของผู้บริโภค
ไม่ผมผมผมไม่รู้จริงๆ
อ่า
ผมไม่รู้ผมรู้ว่ามันมีผลต่อ impression ในแบรนด์ ใช่ไหมคือความรู้สึกที่เรามีต่อแบรนด์นั้นๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่อันนั้นคือทั่วๆไปไงแต่อันนี้คือกำลังถามว่าแบบ
ผู้
มีผลต่อการ
มีผล
การตัดสินใจเอ่อ
ซื้อขายโดยตรงหรือเปล่า มันก็คงต้องมีบ้าง
อืม
แต่อันนี้เราเข้าเรื่องดีกว่าเราเข้าเรื่องดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างเรื่องที่เราพูดถึงเนี่ยผมรู้สึกว่า ตอนเราไปซื้อของมันต่างจากเราไปลงทุนไง
อ่า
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 เข้าใจไหมคือผมว่าเราพูดถึงแบบ
อ่า
อ๋อ
คือถ้าในในในแง่นั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นคนละดีลกันเนี่ย อันนี้คือถ้าสมมติว่าผมเป็นแบบแม็กยีนถ้าคุณชอบยีนหรือคุณไปซื้อยีนมันตรงไปตรงมา
อ่ามันก็ตรงอยู่แล้ว
อืมมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรแบบ ซับซ้อน complicate เลย
มีลูกไหม
อ่ะ
อ๋อ
สักที
เออ
สักทีสักที
อ่ามีลูกไหม
คุณ
มึงเตรียมมาแล้วนะ
อ่าก็ก็
มึงเตรียมมาแล้วนะ
เออก็เตรียมมาแล้วเรื่องเรื่องมีลูกเนี่ยเออ
เตรียมมาแล้วเลย
อ่ะ
ก็
ตกตะกอนได้ยังว่าจะยังไง
เออจะยังไงมีหรือไม่มี
ก็ก็คุยกัน คุยกัน
แนวโน้มไปทางไหนแนวโน้มไปทางไหน
เป็นแนวโน้ม
ก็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 ถ้ามันคุยกันแล้วก็แนวโน้มมันก็น่าจะไปทางนั้นอ่ะ
อ่า
อ่าทางคือทางมี
ฝากไข่ไหมฝากไข่ไหมฝากไข่ไหมต้องมีมีกระบวนการการฝากไข่ไหม
เนี่ยเนี่ยมีเสียงมาแล้วปีหน้า
อ่ะปีหน้า
เอ้า
ก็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 
เอ้า
เขาบอกอะไรอยากมี
ก็
อนาไปตรงกลางก็อยู่ตรงกลาง
อันนั้นขยับไปตรงกลาง
อยากอยากไม่อยากไม่
ตรงกลาง
เออไม่ไม่ไม่เขียวไม่เขียวพรีเซนเตอร์
ไม่คือ
ไม่เขียวพรีเซนเตอร์
คือ
อ่ะ
คือ ตอนแรกเอาพูดตรงๆผมกับนั้นเนี่ยผมกับแฟนเนี่ยไม่ไม่ได้คุยกันว่าว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อืม
อ่า
แล้วก็ทางทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ ไม่ได้กดดันว่า แต่งงานแล้วควรจะต้องมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ มันเป็น logic ของมันอ่ะมันเป็นเส้นทางของมันอ่ะ
อ่า
อ่า
ไปโดยธรรมชาติของมันแหละ
คือจะบอกว่าเขามาเกลี้ยกล่อมหรือเปล่าก็ก็ด้วย
ก็ด้วย
มันคือตัวเราเองหรือเปล่าที่แบบ
ก็อยากด้วยอยากมีด้วย
ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่า เราควรจะต้องมีเฟสต่อไปในชีวิต
อ่า
อืม
มันจะเป็นเราแค่ เราสองคนตลอดไปหรือคือแบบมัน เราจะแชร์ชีวิตของเราสองคนกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีหลายหลายปัจจัยแต่สุดท้ายมันก็ คือการมีลูกมันก็คือสิ่งที่ธรรมชาติที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็เลยแบบ ถ้าไม่ฝืนมันก็คงไปทางนั้นนะฮะ
แล้วที่คุยกันนี่มันเป็นไปโดยที่แบบเบื้องต้นเนี่ยจะทำโดยธรรมชาติหรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยอะไรที่เราคุยกัน
ก็ธรรมชาติคงดีกว่า
ก่อน
ลองธรรมชาติก่อน
เรียกว่าตอนนี้ก็คือปล่อยให้มีเป็นธรรมชาติ
ก็คุยกันไว้ว่าอย่างนั้นก็ก็ก็ทำปกติอะครับเหมือนแต่ปกติเขามีลูกกันยังไง
อืม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่ายุคนี้คือกังวล
ก็ทำทำอย่างนั้น <laughs> แล้วถ้าสมมติว่าสมมติว่ามัน ถ้า <laughs> สมมติว่ามันยากหรือยังไงตัวช่วยมันก็มีเยอะแยะก็ค่อยว่ากัน
แต่ยุคนี้เขามีการแบบว่าเออคัดเอาแบบอย่าง
เราทำตัวปกติก่อน
อ๋อคือเริ่มเริ่มต้นจากธรรมชาติ
อ่าก่อน
ใช่ใช่ใช่ก็แน่นอนฮะเราไปเวนั้นอยู่แล้วฮะ
เออแต่ถ้ามันถ้ามันเออ
ไม่มาสักทีก็เดี๋ยวค่อยไปพึ่งกัน
แล้ว คือคือตอนนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้อยาก fix อะไรมากเราก็แบบเราก็แบบค่อนข้างเอ่อ อ่าก็นั่นแหละคือผมผมว่าเราปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติมันมันดีที่สุด
อ่า
ผมไม่อยากจะมากังวลจะมาเครียดมาแบบกดดันกันว่าแบบเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือครับครับอืมอืม
ต้อง ปีไหนปีไหนไม่ต้องอย่างนั้น
แต่ตอนนี้ถ้ามาก็คือมาได้เลย
ก็ก็คุยกันอยู่อะคุยกันอยู่
เมื่อกี้เสียงหลังที่แบบ
มันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นแต่มันประมาณนั้นไงคือผมผมบอกได้เฮียพวก
ปีหน้า
เชื่อข้างหลังบอกปี
อันนั้นทุกคนเชียร์อย่างนั้นไงเขาก็เชียร์กันอยาก
อ่าเชื่อบอกปีหน้ามีได้แล้ว
กดดันไหมกดดันไหม
อยาก ตอนแรกก็กดดันทุกวันนี้ก็โอเคแล้ว
อ่า
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า
อืมก็ก็ทำใจแล้วตอนแรกเราไม่เราไม่เคยคิด
เข้าใจ
เราคิดไม่ออกว่าถ้าถ้าตัวเองจะเป็นพ่อเราคิดไม่คิดไม่ออกจริงๆนึกนึกภาพไม่ออกทุกวันนี้แบบมันมันชัดเจนขึ้นแล้ว
เออภาพเป็นพ่อคุณ
อ๋อเห็นแล้วเห็นภาพนั้นแล้ว
อ่า เริ่ม
ก็
ว่าจะเป็นยังไง
ก็ ก็คุยกันเรื่องนี้เราก็คุยกันละเอียดเหมือนกัน
อ่า
รวมเป็นแบบเราก็คิดเป็นแบบ in theory ว่าถ้าสมมติว่ามีมา จะเลี้ยงยังไงจะ
จริงจังแล้วเนี่ย
โรงเรียนแบบไหนอะไรเงี้ยคือมันมันคุยมัน
โอ้
เฮ้ยเหมือนซีเรียสแล้วนะเนี่ยเนี่ย
คุยในแง่นั้นไปแล้ว
อันนี้คือเฟสสองแล้วใช่ไหม
จองแล้วนะไม่เป็น
มันมันเป็นธรรมชาติของการคุยกันอยู่แล้วว่าแบบอ่ะแบบถ้าสมมติว่าเราจะมีคือ
อ่า
เราอยากเลี้ยงเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
งั้นแสดงก็ต้องมีการ plan ไว้เป็น step step ไปสิ
มีคุยกันมีคุยกันแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคือมันยังไม่ได้แบบ clear cut ขนาดที่แบบผมจะพูดได้ว่าแบบ
เจอ หนักทัด
เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มพรุ่งนี้เริ่มเดือนหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคุยกันนะก็คุยกันนะฮะ
คุยกันแล้วก็มี plan อยู่แล้ว
แผน
ก็มี plan อยู่แล้ว
การปฏิบัติการยังไม่ได้เกิดขึ้น
อ่านะบอกข้างข้างหลังไม่บอกเริ่มเลย
เริ่มเลย
มัน
หรือว่าเริ่มแล้ว
ถ้าถ้าไม่
การการ
ก็ก็
คงเริ่ม
ปฏิบัติ
ก็
เลย
เริ่มเลยหรือเริ่ม
การต้องเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
แล้วหรือหรือกำลังเริ่ม
นั่นแหละก็ อาจจะอาจอาจ
ยังไงอนันดานั่นแหละคือ
ก็ก็ก็
การปฏิบัติการเริ่มขึ้นหรือยัง
ก็ก็ก็เริ่มแล้วก็
อ่
อ่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
า
า
เริ่มเริ่มแล้วปฏิบัติ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
การ
เริ่มเลย
นี่คือหมายถึงพูดถึงเรื่องนั้นใช่ไหม
ใช่
ไม่หมาย
อ๋อ
ไม่ใช่กระบวนการการนำไป
ถึงว่าเรื่องของการการปล่อยการ
หมายถึง
กระบวนการ
ปล่อย
สู่ปล่อยในธรรมชาติเนี่ย
การปล่อยที่จะมีลูก
ปล่อยให้มี
อ๋
เริ่มแล้ว
การปล่อยเป็น
อ
ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยว
ธรรมชาติ
คิดว่าหมายถึงเริ่ม
ค่อยเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือหมายว่าเออ
เริ่ม
ไม่ใช่
ปล่อยให้ธรรมชาติแล้ว
อนันดาเออเดี๋ยว
ไอ้กูกูกูไม่รู้จะพูดไงหมายถึงกำลังเริ่มปั๊มลูกกัน
คือแบบว่า
เออใช่
แล้วเหรอว่าไง
อ่า
เริ่มแล้วเริ่มปั๊มลูกหรือ
เออ
เริ่มปล่อยให้ไปตาม
ยัง
เพราะว่าเพราะว่า
ธรรมชาติแล้ว
ไม่ก็ก็ก็อ่าใกล้ๆอ่ะใกล้ๆอยู่ในในในเหมือนคุยกันไว้ว่าอ่ะถ้าสมมติว่าเราเพราะตอนนี้เราสร้างบ้านอยู่ใช่ไหมฮะคือผมผมรู้สึกว่าถ้าเราเพราะเขาก็ทำธุรกิจของเขาด้วยมันมีมันมีหลายอย่างที่เราเรากังวลอาจจะคิดเยอะเกินไปเพราะผู้ใหญ่ทุกคนก็แบบว่าอย่าไปคิดเยอะมีคนเป็นกองทัพที่แบบช่วย
อ่า คอยช่วยดูแล
ช่วยดูแลช่วยเลี้ยงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเราเองเราก็ยอมรับว่า
อ่า
เราคิด
เราก็พยายามรอบคอบกับมันแต่หมายถึงว่า เราคุยว่าแบบ เฮ้ยเราพร้อมกันไหมอันเนี้ยคุยแล้ว
อ่า
อ่าแต่คราวนี้มันก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะจัดการแบบ
จังหวะเวลา
อ่า
แต่คงไม่นานหรอกถ้าถ้าจะถ้าจะเอาจริงก็คงไม่นานนี้หรอก
อ่า อ่าอ่า
ถ้าจะเอาจริง
อืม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 
มั่นใจมั่นใจ
โอเคไหม
เอาอยู่
อ่า
เอาอยู่
อ่า
คือไม่อยากฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเพราะว่ามันยังไม่ได้คุยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันคือมันแค่ว่าแบบ
อ่า
เราโอเคกับการที่เราจะมีเฟสนี้ในชีวิตของเราแค่นั้นเองอ่าอ่าอ่า
ก็ก็แผนปั๊มลูกใกล้แล้วล่ะอ่าแต่ยังไม่
อ่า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 
ยังไม่ได้ปัก
ปั๊มโอเค
อ่าอ่า
แต่งมาตั้งนาน เฟสสองได้แล้วเฟสสองคุ้มแล้ว
ไม่
อ่ะโอเคค่ะ
ปั๊มปั๊มปกติอะปั๊มอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ไม่รู้
เออเออเออ
อ่ะโอเคขอบคุณ
สรุปเริ่มไม่เริ่ม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนั้นถ่ายรูปก่อนนะคะ
ครับขอบคุณ ได้ได้
ถ่ายรูปก่อน
ปกปกติอะปั๊มอยู่แล้ว
บอกเออแต่ว่า